สบายดีและสวัสดีท่านผู้ชม พี่น้อง FC ฝั่งไทยและก็พี่น้อง FC ฝั่งลาว พร้อมด้วยพี่น้องทางต่างประเทศ มื้อนี้บ่าวมนคนเหล่านาดก็จะพาพี่น้องไปเลาะตลาดลาวบางบอน ปะไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง ลูกปลาช่อน ลูกปลาข่อ ปลาข่อหรือปลาโดเฮ้ย ปลาข่อเนาะ ยามนี้แล้วเขาเจ้าสอนบ่ได้ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง เอี่ยนพี่น้อง เอี่ยน หอย กะปูพี่น้อง ถั่ว ถั่วเป็นตาตำอีหลี ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง ตอนเช้าๆ วันอาทิตย์พี่น้อง อาหารบ้านๆ พี่น้อง
สามอย่าง 50 ค่ะ สามอย่าง 50
หอย
เรียบร้อยแล้ว
นี่นะ
จิหล่อ
แม่น ปีกบ่มีแล้ว มีแต่ถั่วจ้ะ
โอ้ จิหล่องามเลย
จานละ 50 จานละ 100 จ้ะ
โอ้ อันนี้ 100 เนาะ นี่จานละ 100 ทางผู้จานละ 50
มันมีเงิน 100 แล้วก็ไปกินจิหล่อ
โอ้ เจ้าสิเอาจิหล่อบ่
เอาจักบาทจ้ะ
ก็ 100 หนึ่ง
จิหล่องามๆ เลยพี่น้อง
เส้นข้าวปุ้นจ้ะ 20 บาท
จิหล่อ จิหล่อพี่น้อง
ข้าวปุ้นแห้ง เส้นกะปิ
ข้าวปุ้นแห้งบ้านเฮาบ่ จิหล่อพี่น้องเอ้ย หมากเดื่อ โอ้ งามอีหลีเฮ้ย เนี่ยหมากอันสีดา หมากสีดาขี้นกบ้านเฮาเนาะ ซื้อแต่ก็เพิ่นขายแนวใดเฮ้ย ยันว่ากินเป็นตาแซ่บ มันมีกลิ่นหมากสีดาเลยบ้านเฮา หอม นี่กะปูเนี่ย กะปูเพิ่นเลือกเบิดแล้วเนี่ย หรือว่ามันเป็นแบบนี้บ่ ปู หอย เอี่ยน
ถ่ายหว่านปลาพุ้น
ฮะ
ถ่ายหว่านปลา
เนาะ <laughs> ปิ้งกบ ปิ้งกบพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุกครับ
เอายังอีกครับ เอาเครื่องโลเท่าไหร่นะ
ปลาพี่น้อง อาหารบ้านเฮา
เอาโลนึงจะไป
จ้า เอาโลนึงเลย
หอยหอม หอยเดื่อ
อ๋อ อันนี้หอยเดื่อ
เออ
หอยเดื่อหาเอานำดงนำป่าบ่
เออ
เออ เพิ่นก็เฮ็ดดีอีหลี อันนี้กะปู ตั๊กแตน ตั๊กแตน ปลากด โอ้ ปลากดก็งามอีหลีพี่น้อง ปลากดเป็นตากินอีหลี ปลาพี่น้อง อาหารพื้นบ้านเฮา นก
ด้วยได้ของแท้แน่นอนใน
กบพี่น้อง กบนาบ้านเฮา โอ้ งามอีหลี
งามๆ เลย
กบนา เอามาต้มเฮ้ย ต้มกิน
เอาเดี๋ยวตัวมันยังงามเนาะ มันเป็นไง
งาม กบ คือใส่เป็นกระถางกระถางหรือคนละราคาบ่
อ๋อ ครับ ราคาเดียวกันหมดครับ
อ๋อ
50 บาท
โอ้ งามอีหลี กบบ้านเฮา
ราคาเดียวกัน
กบใส่
เลือกเฉยๆ ครับ
กบใส่ตุ้ม กบใส่ตุ้มใส่ไซบ่เนาะ เออ
ก็มี
เออ ใส่ตุ้มใส่ไซใส่เบ็ด
เบ็ดผมโลนึงเนี่ย
โอ้ งามอีหลี กบ
จานละ 100 ละ 100 เลยค่ะพี่
กบ เออ กบ กบที่เพิ่นทำแล้ว
มันยาวค่ะอ้าย มันยาว
โอ้ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง ที่ตลาดลาวบางบอน
พูดสิ
ข้าวเม่า ข้าวเม่าพี่น้อง
ข้าวเม่า ข้าวเม่า กาฬสินธุ์ค่ะ
ออกมาจากกาฬสินธุ์
โอ้ย เจ้าของทำไม
ร้านแม่
โอ้ย
มัน
ค่ะพี่
ข้าวเม่า ข้าวเม่าจากกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับผม มีน้องงัวด้วย
ครับ
คลอดเอง ไม่ใช่ยายคลอดนะ งัวคลอด
<laughs>
น้องเมียก็เป็นกะเทย
แม่น
นอนยังไม่ตื่น น้องเมียอายุ 58 ปีแล้ว
ถ้าเป็นกะเทยคือสิกินบ่แซ่บดอกเนาะ
<laughs> เอาเด้อครับ กาฬสินธุ์เด้อ กาฬสินธุ์มาหมดเด้อ นี่มาเลย มาเลย เอาอะไร
อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
มีลูกมีหนูบอกคนไปเบ้านะ
เห็ด เห็ดพี่น้อง กบ ปลาพี่น้อง ที่ตลาดลาวบางบอน อาหารบ้านเฮา ปลาตอง โอ้ย เอาหนังออกก็ยังตีงอยู่ เออ ปลา ช่วงนี้มีลูกปลาข่อพี่น้อง ปลาข่อน้อยหลายช่วง อยู่ตลาดลาวบางบอนวันอาทิตย์พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มีแต่วันอาทิตย์นี่แหละ วันอาทิตย์มีประจำประจำทุกวันอาทิตย์ ที่ตลาดลาวบางบอน ใกล้บ้านพี่น้อง ข้าวโพด อาหารบ้านเฮาพี่น้อง มะขามกระดอกกระเดี้ย ขามใหญ่ ขามใหญ่พี่น้อง เทา เทาก็มี จริง มันสังคูบ่นี่เฮ้ย
มันสังคูขีดละ 10 บาทจ้ะ ต้มแล้วเด้อ
มันสังคู อันนี้มันสังคูพี่น้อง
ต้มสุกแล้วจ้ะ มันสาคูค่ะ
จิหล่อ หมาก
ราคาส่ำกันค่ะ มันซื้อยกถุงมา
หมากผักนี่มันแซ่บ หมากผักนี่แบบนี้แหละแซ่บ เออ แซ่บ หมากผักพื้นบ้านเฮาเนาะ มันแซ่บเลย เป็นหมากหุ่ง แม่สุก็เลือกหมากผัก เอาบ่เฮ้ย เอาโลด มันได้กินดน แม่สุเพิ่นก็จะเอาหมากผักพี่น้อง ก็มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง หอย หอยปัง ปลาใน ปลาในทอง งามเด้ แซ่บครับ เอียน นะ ไก่บ้าน มะขามนะเฮ้ย มะขามนะกระดอกเดีย มะขามใหญ่ ขามใหญ่ ปลา
อะไรไหมคะพี่ส่วนจ้า 3 โล 100 ค่ะพี่ เอาไหมจ๊ะ เอาจักโลค่ะ
หนังควายเนาะ โอ้ เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆ เจ้าสิเอาบ่ เฮ้ย เอาบ่ เป็นตาแซ่บ 40 บาทก็ถูก ถูกอยู่ได้แหละ
คือ 40 บาท
เออ หนังควาย หมากบกพี่น้อง หอย หอยหยัง หอยเดื่อบ่ หอยเดื่อ กระบก เจ้าอยากไปกินลองเบิ่งบ่ หมากกระบกพี่น้อง หมากกระบก ถุงละ 20 บาทก็มี 100 ก็มี น่ากินเลย เป็นตาแซ่บ เอาจัก 100 หนึ่งเนาะ เลือกเลย
ฮะ
ก็เลือกแล้ว เพราะมันเป็นตาแซ่บ เอาสิ ต้มพี่น้อง ต้มเป็นตาแซ่บเลย ที่ตลาดลาววังบอนพี่น้อง ระวังได้ หม้อดาดจะได้ มีทุกวันอาทิตย์ เป็นตาแซ่บแฮง ต้มพี่น้อง ต้มเปื่อย สู้กันมาเลือกต้ม เนื้อต้มพี่น้อง บรรยากาศที่ตลาดลาวบางบอนพี่น้อง ช่วงเช้าๆ วันอาทิตย์
อันนี้ของใคร
ซื้อต้ม
ของข่อย
ต้ม ซื้อ 100 บ่
180
ต้มแซ่บ
เอาขมรส
เอาแบบขมบ่ แบบขมแบบส้มก็มีพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะออกจากตลาดพี่น้อง จากตลาดแล้ว เป็ด เป็ด ไก่ จะย่างออกจากตลาดลาวแล้วพี่น้อง ไก่บ้าน ตอนนี้กำลังย่างออกจากตลาด ออกไปทางถนน ออกไปทางถนนบางขุนเทียนพี่น้อง ออกจากตลาดลาวแล้ว มาถึงนี่ก็ขอจบคลิปไปก่อนพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้อง เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย